มาพบกับกฎหมายแรงงานวันละดีกาประจำวันที่5กันยายน2 5 6 5นรนะครับก็จะมีดีกาอยู่หลายตัวที่หยิบมาก็จะเป็นเรื่องที่ถ้าเราทำสัญญาประีิปนอมยอมความหรือกำหนดข้อตกลงในเรื่องใดก็แล้วแต่นะครับที่มันขัดกับกฎหมายคุ้มครองแรงงานเนี่ยมันก็จะไม่มีผลมาคับใช้หรือตกเป็นโมฆะนั่นเองนะครับมาดูดีกา ชุดแรกก่อนคือดีกาที่283ทับ2516เป็นดีกาที่ประชุมใหญ่และดีกา3583ทับ2524นะครับก็จะสรุปไว้ในลักษณะเดียวกันเลยก็คือสัญญาประนีประนอมยอมความใดเช่นสัญญาประนีประนอมยอมความเกี่ยวกับเรื่องค่าเฉยนะครับที่ทำขึ้นผิดแผกแตกต่างไปจากกฎหมายคุ้มครองแรงงานตกเป็นโมฆะใชบ้บังคับไม่ได้ครับมาดูดีกาตัวแรกก่อนนะครับ ดีกาที่283 2ทับ2516ที่ประชุมใหญ่เนี่ยประกาศของคณะปฏิวัติฉบับที่19คือกฎหมายแรงงานฉบับที่2เนี่ยมีวัตถุประสงค์เพื่อไม่ให้มีเหตุการณ์ต่างๆอันอาจจะเกิดความไม่เป็นธรรมต่อลูกจ้างเป็นการคุ้มครองและอำนวยประโยชน์แก่ลูกจ้างทั้งป้องกันไม่ให้เกิดความร,ำรัำมะสายในการเศรษฐกิจของประเทศและความสงบสุขของบ้านเมือง ประกาศคณะปฏิบัติดังกล่าวเนี่ยจึงเป็นกฎหมายเกี่ยวกับความสงบเรียบร้อยสัญญาประนีประนอมยอมความใดที่ทําขึ้นผิดแผกแตกต่างไปจากกฎหมายดังกล่าวตกเป็นโมฆะครับทานองเดียวกับดีกาที่3 5 8 3้าทับสองก็จะวางหลักไว้ว่าสัญญาประนีประนอมยอมความเกี่ยวกับค่าเชยที่ทําขึ้นผิดแผกแตกต่างไปจากกฎหมายคุ้มครองแรงงานย่อมตกเป็นโมฆะใช้บังคับไม่ได้นะครับ2ดีกาเนี่ยก็มี ความออกมาทํานองเดียวกันวางหลักไว้นะฮะทำนองเดียวกันก็คือข้อตกลงไหนก็ตามที่ขัดแ,แย้งกับกฎหมายคุ้มครองแรงงานเนี่ยตกเป็นโมฆะใช้บังคับไม่ได้นั่นเองนะฮะบ,บทเรียนจากดีกาสาหรับ HR และหัวหน,น,น้างานก็ขออน้ตสรุปแบบนี้กฎหมายคุ้มครองแรงงานเนี่ยเป็นกฎหมายที่เกี่ยวด้วยความสงบรเรียบร้อยของบ้านเมืองนะครับเป็นกฎหมายที่มีโทษทางอาญาด้วย การทําข้อตกลงใดระหว่างนายจ้างลูกจ้างที่ขัดต่อกฎหมายเนี่ยย่อมทําให้ข้อตกลงนั้นไม่มีผลบังคับใช้คือมันเป็นโมฆะนั่นแหละนะครับ2ก็คือนายจ้างลูกจ้างจะทําสัญญาปณีปนอมยอมความใดก็ตามที่ทําผิดแผกแตกต่างไปจากกฎหมายคุ้มครองแรงงานกําหนดไว้ไม่ได้ครับไม่เช่นนั้นมันก็จะมีผลตามข้อหนึ่งที่ว่าคือมันบังคับใช้ไม่ได้ข้อตกลงนั้นเป็นโมฆะนะครับสสัญญาปณีปนอมยอมความเนี่ยจะต้องมีวัตถุประสงค์ของการจัดทาที่ไม่ขัดหรือแย่งกับกฎหมายแรงงานนะครับ เช่นทำสัญญาทำข้อตกลงกันว่าระยะเวลาเดินทางของลูกจ้างที่เป็นพนักง,งานขับรถที่ขับมาจากบ้านของผู้บริหารมายัางบริษัทเนี่ยนะครับและระยะเวลาเดินทางไปจากที่ทํางานกลับไปบ้านพักของผู้บริหารของพนักง,งานขับรถเนี่ยไม่ถือว่าเป็นเวลาทํางานจึงงดการจ่ายค่าทํางานล่วงเวลาท,ทั้งทั้งที่ต้องทําทานล่วงเวลาเนี่ยเป็นสัญญาที่ตกลงให้มีผลอันขัดต่อกฎหมายที่กําหนดไว้ถือเป็นโมฆะนะครับ อันนี้ก็สามารถดูดีกาที่13902537ประกอบไปด้วย s r เราคงต้องระมัดระวังให้ดีครับการทำข้อตกลงใดๆกับลูกจ้างเนี่ยลูกจ้างก็จะเป็นฝ่ายที่อาจจะไม่รู้ข้อกฎหมายไม่รู้แนวปฏิบัติไม่เท่ากับคนทำงาน HR ดังนั้น HR คงต้องซื่อสัตย์กับวิชาชีพนะครับจะกำหนดระเบียบกติกาใดๆก็แล้วแต่เนี่ยถ้ามันเป็นลักษณะของการเอาเปรียบลูกจ้างแล้วมันขัดต่อกฎหมายเนี่ยก็แสดงว่า s อชอเองนี่ยอาจจะทําให้บริษัทเนี่ยเป็นฝ่ายที่ทําผิดกฎหมายต้องบอกว่าไม่มีบริษัทไหนหรอกครับที่เขาอยากจะทําผิดกฎหมายดังนั้นถ้าสมมติว่า SR เองเป็นฝ่ายเสนอว่าเออเอาแบบนี้สิบริษัทได้ประโยชน์นะครับท,ทั้งทั้งที่รู้ว่ามันเป็นการเอาเปรียบพนักงานเนี่ยนะครับมันถือว่าไม่ซื่อตรงกับวิชาชีพของตัวเองเนาะแต่ว่า ถ้าจะต้องไปบริหารจัดการในเรื่องใดนะครับเพื่อลดต้นทุนเพื่อประหยัดค่าใช้จ่ายอันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งแต่ก็มันจะต้องไม่ขัดหรือแย้งกับกฎหมายนั่นเองนะฮะและหัวหน้าง,งานก็คงจะต้องปฏิบัติในลักษณะเดียวกันแน่นอนว่าหัวหน้าง,งานก็มีความจําเป็นที่จะต้องรู้ตัวกฎหมายด้วยเช่นเดียวกันก็หวังว่าสิ่งที่นําเสนอใน EP นี้จะเป็นประโยชน์กับทั้ง2ฝ่ายเลยก็คือทั้ง HR นะครับทั้งหัวหน้าง,งานอีกฝ่ายหนึ่งก็คือฝั่งของ ลูกจ้างนั่นเองจะได้รู้สิทธิของตนเองครับ